สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ It Ends with Us สนับสนุนโดยบริษัทยิบฟิล์มจำกัด ซึ่งเพิ่งจะเปิดกล้องถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Dine ไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ แสดงนำโดยอาตู่นพพลโกมารชุน ชาคริตแย้มนาม เชฟประชันวงศ์อุทัยพันธ์ และก็ไอซ์พานุวัฒน์ครับ โดยภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับวงการเชฟเรื่องนี้ ถ่ายทำพร้อมกับการหาทุนสนับสนุนไปด้วยนะครับ ซึ่งทุกท่านเนี่ยสามารถร่วมสนับสนุนได้ ด้วยการจ้างบริษัทยิบฟิล์มในการผลิตสื่อชนิดต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ โฆษณา Presentation หรือกระทั่งมิวสิกวิดีโอก็ได้เหมือนกันครับ ติดต่อได้ทางโซเชียลมีเดียของยิบฟิล์มในช่อง Description เลยนะครับ เรื่องราวของลิลลี่ หญิงสาวที่กำลังตามล่าความฝันในการจะเปิดร้านดอกไม้เป็นของตัวเอง เธอได้พบเจอกับศัลยแพทย์หนุ่มเจ้าเสน่ห์อย่างไลทั้งคู่ได้ตกหลุมรักและก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ด้วยกันครับ แต่ความหอมหวานก็จางหายไปอย่างรวดเร็ว เมื่อลิลลี่ได้เห็นถึงแง่มุมที่ถูกซ่อนเอาไว้ของคนรัก ซึ่งเป็นการสะกิดแผลในอดีตของตัวเธอเอง ความสัมพันธ์ครั้งนี้ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อลิลลี่เนี่ยได้เจอกับแอตลาสอดีตคนรักของตัวเธอเองครับ ลิลลี่จึงต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งสำคัญ เพื่อจะก้าวผ่านปัญหาของตัวเธอเองให้ได้ ภาพยนตร์เรื่อง It Ends with Us เป็นผลงานที่มีการถกเถียงกันตั้งแต่ก่อนหนังจะเข้าฉายแล้วครับ เนื่องจากภาพยนตร์นั้นดัดแปลงมาจากนวนิยายขายดีที่มีฐานแฟนจำนวนมาก แต่ทันทีที่ประกาศรายชื่อนักแสดงออกมา ทั้ง blake lively และก็ justin baldoni เนี่ย ต่างก็ถูกโจมตีว่ามีอายุเยอะกว่าตัวละครในฉบับนิยายมากกว่า สิบ ปีครับ ซึ่งผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง justin baldoni เองเนี่ย ก็ได้ออกมาแก้ลำด้วยการบอกนะครับว่า เวอร์ชันภาพยนตร์นั้นจะมีการดัดแปลงเนื้อหา รวมไปถึงมีการขยับอายุของตัวละคร เพื่อให้ภาพยนตร์เนี่ยสามารถพูดประเด็นที่มีความเป็นสากลได้มากขึ้นครับ แต่ในขณะเดียวกันแฟนนิยายก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ เพราะในกระบวนการเขียนบทภาพยนตร์ ทีมงานได้ทำการคัดสรรแฟนนิยายตัวยงมากกว่า ยี่สิบ คน ให้มาช่วยอ่านบท ปรับแก้ และก็ออกความคิดเห็นเพื่อจะรังสรรค์บทภาพยนตร์เวอร์ชันที่ดีที่สุดสำหรับการดัดแปลงในครั้งนี้ครับ แต่สำหรับผมในฐานะคนที่ไม่เคยอ่านนิยายต้นฉบับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าภาพยนตร์เรื่อง It Ends with Us เป็นผลงานที่มีทั้งส่วนที่แข็งแรงมากๆ เช่นเดียวกับจุดอ่อนที่ฉุดรั้งเรื่องราวเอาไว้ด้วยเช่นกันครับ It Ends with Us เผชิญปัญหาเดียวกับภาพยนตร์ที่ดัดแปลงจากนิยายหลายต่อหลายเรื่องครับ และปัญหานั้นก็คือการพรรณนาโวหารที่มันเยินเยอะเกินจำเป็นครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในช่วงราว สี่สิบ นาทีแรกของภาพยนตร์เนี่ย เนื้อหาของตัวหนังมีอาการย่ำอยู่กับที่ ไม่เพียงแต่เป็นการแนะนำให้ผู้ชมได้รู้จักกับตัวละครต่างๆ รวมไปถึงความสัมพันธ์ที่พวกเขามีร่วมกันเท่านั้นนะครับ แต่ตัวหนังเลือกจะขยายเรื่องราวด้วยความรู้สึก และก็โมเมนต์ที่มันสวยงามของตัวละครครับ อีกทั้งหลายต่อหลายอย่างของตัวหนังเนี่ยก็ได้ถูกเขียนขึ้นตามพิมพ์นิยมของนิยายโรแมนติก โดยเฉพาะตัวละครอย่างไลที่เป็นดั่งเจ้าชายรูปงามแล้วก็มีฐานะอันร่ำรวย ทำให้นางเอกอย่างลิลลี่เนี่ยได้ตบเท้าเข้าสู่ความโรแมนติกในรสชาติที่ใกล้เคียงกับละครหลังข่าวครับ แต่การที่ผู้ชมเนี่ยรับรู้ได้ถึงปมปัญหาจากทั้งเนื้อเรื่องย่อและก็ตัวอย่างภาพยนตร์อยู่แล้ว ซึ่งเนื้อหาที่เป็นแก่นสารจริงๆเนี่ยมันจะเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่ตัวละครทั้งคู่นั้นตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันครับ ดังนั้นการที่ตัวหนังเลือกจะให้เวลาไปกับการหยอกเอินกันของตัวละคร มันจึงไม่มีความสำคัญในเชิงของเนื้อหาเลยครับ ในทางกลับกัน เส้นเรื่องในอดีตระหว่างลิลลี่กับแอตลาสก็เป็นเส้นเรื่องที่มีความสำคัญต่อเรื่องราว และก็เป็นดั่งบททดสอบสำคัญต่อความสัมพันธ์ของทั้งลิลลี่และก็ไล แต่ตัวหนังเนี่ยกลับมีปัญหาในการสร้างความกลมกลืนให้กับทั้งสองเส้นเรื่องครับ การตัดสลับเนื้อหาระหว่างอดีตและปัจจุบันนั้น มันไม่ได้สอดประสานเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่ว่าจะในแง่ของเนื้อหาและก็จังหวะเวลาในการเล่าเรื่องครับ กว่าที่ตัวหนังจะเข้าสู่แก่นสารที่แท้จริงของตัวเองเนี่ยก็ปาเข้าไป สามสิบ นาทีสุดท้ายของเรื่องแล้วนะครับ แต่ต้องบอกตรงนี้ครับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของภาพยนตร์เลยครับ แก่นสารหลักจริงๆของภาพยนตร์นั้นว่าด้วยวัฏจักรของความรุนแรง และการจะก้าวเท้าเดินออกมาจากมันครับ ซึ่งถูกบอกเล่าผ่านความเจ็บปวดในวัยเด็กของตัวละคร การแก๊สไลท์ในความสัมพันธ์ และความสัมพันธ์อันเป็นพิษครับ โดยเมื่อบาดแผลของทุกตัวละครนั้นถูกเปิดเผย ทุกปมปัญหาที่วางเอาไว้เนี่ยจึงได้กลายเป็นวงกลมที่สมบูรณ์มากขึ้นในเชิงของเนื้อหาครับ เนื่องจากตัวหนังไม่ได้เลือกสร้างให้ใครคนใดคนหนึ่งเป็นวายร้ายที่ดำสนิทของเรื่องราวนะครับ แต่ละตัวละครเนี่ยต่างก็มีปมที่ฝังลึก และมีแรงจูงใจต่อทุกเหตุการณ์อย่างแตกต่างกัน ซึ่งหากไม่นับความรุนแรงที่เกิดขึ้น เหตุผลในการกระทำของแต่ละตัวละครนั้นก็ฟังขึ้น และสามารถส่งต่อความกระอักกระอ่วนให้กับผู้ชมได้อย่างแนบเนียนมากๆครับ โดยเฉพาะตัวละครอย่างไลที่แม้ว่าจะมีความผิดซึ่งหน้าเกิดขึ้นนะครับ แต่เหตุผลในการนำพาไปสู่ความผิดเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ผู้ชมจะสามารถกล่าวโทษหรือว่าสาปส่งเขาได้อย่างเต็มปากครับ ในมุมนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่า It Ends with Us สามารถมอบความเป็นมนุษย์ให้กับตัวละครได้สำเร็จ เพราะมนุษย์ทุกคนนั้นไม่ได้สมบูรณ์แบบ และต่างก็มีด้านที่เลวร้ายซ่อนอยู่ในตัวเองทั้งสิ้นครับ แม้ว่าเขาคนนั้นเนี่ยจะดูเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเพียงใดก็ตาม นอกจากนี้ในช่วงเวลา สามสิบ นาทีสุดท้ายของเรื่อง ยังมี sequence ที่ดีและก็น่าจดจำอยู่สอง sequence ด้วยกันครับ ทั้งการเปิดอกคุยกันแบบผู้หญิงถึงผู้หญิงของลิลลี่และก็น้องสาวของไล และการคุยกันถึงบทสรุปของความสัมพันธ์ในช่วงท้าย ที่มันทั้งจุกอก คมคาย และก็ตราตรึงทางความรู้สึกจริงๆครับ นักแสดงสาวอย่าง blake lively สามารถบริหารเสน่ห์ของตัวเองจนมัดใจผู้ชมได้อย่างอยู่หมัด ก่อนที่จะสามารถเปลี่ยนคาแรคเตอร์ของตัวเอง และได้ปล่อยของจริงๆในช่วงองก์สุดท้ายครับ ด้วยการเปิดเผยด้านที่อ่อนแอ หวาดกลัว เปราะบาง และก็ซับซ้อนมากๆครับ แต่ในขณะเดียวกัน โมเมนต์ที่ตัวละครของเธอเนี่ยต้องรวบรวมความกล้าหาญเพื่อตามหาบทสรุปในความสัมพันธ์ของตัวเอง blake lively ก็สามารถใช้การแสดงของเธอเนี่ยสะกดผู้ชมได้อย่างมีพลังงานมากๆครับ ขณะที่ justin baldoni ก็สามารถถ่ายทอดความโหยหาของตัวละครออกมาได้อย่างน่าสนใจครับ แต่ในขณะเดียวกัน การแสดงของเขามันก็อัดแน่นไปด้วยพลังงานที่พร้อมจะระเบิดออก โดยเฉพาะในช่วงที่เขาเนี่ยต้องถ่ายทอดความเจ็บแค้นจากการสูญเสียทั้งคนรักและก็ศักดิ์ศรีของตัวเอง ขณะที่ในโมเมนต์ที่ตัวละครเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเขาเอง justin baldoni ก็สามารถถ่ายทอดความผิดบาปของตัวละครออกมาได้อย่างหมดจด บทสนทนาสุดท้ายระหว่างลิลลี่และก็ไลน์คงจะไม่สะเทือนอารมณ์ขนาดนี้ หากปราศจากการแสดงที่ดีของทั้ง blake lively และก็ justin baldoni ครับ สุดท้ายนี้นะครับ แม้ว่า It Ends with Us จะใช้เวลาช่วงต้นของตัวเองไปอย่างสิ้นเปลือง กับการขายฝันด้วยความโรแมนติกของคู่พระนาง จนทำให้เนื้อหาเนี่ยมันไม่ได้เดินไปข้างหน้าสักเท่าไหร่นะครับ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งครับ ตัวหนังก็ได้แสดงให้เห็นว่าการปูความสัมพันธ์ในช่วงต้นนั้นมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เมื่อเทียบกับแก่นสารจริงๆที่รอผู้ชมอยู่ในช่วงท้ายครับ นั่นก็คือการตีแผ่ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากความสัมพันธ์อันเป็นพิษได้อย่างสะเทือนอารมณ์ครับ เนื่องจากความรุนแรงหรือความสัมพันธ์อันเป็นพิษนั้น มันสามารถเกิดขึ้นได้กับคู่รักทุกคู่ ไม่เว้นแม้แต่คู่ที่ดูโรแมนติกที่สุดอย่างลิลลี่และก็ไลน์ก็ตามครับ ขณะเดียวกันนะครับ ด้วยการสร้างบาดแผลและความใส่ใจที่ภาพยนตร์เนี่ยมอบให้กับทุกตัวละคร ยังทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นซับซ้อน มีมิติ และก็สร้างความอึดอัดลำบากใจให้กับผู้ชมครับ เพราะว่าทุกตัวละครนั้นต่างก็เป็นมนุษย์ ที่แม้ว่าภายนอกเนี่ยจะดูสมบูรณ์แบบขนาดไหนนะครับ แต่ภายในของพวกเขาต่างก็ต้องเก็บซ่อนความเจ็บปวดจากอดีต รวมถึงรอยแผลที่ไม่อยากให้ใครเห็นด้วยกันทั้งสิ้นครับ ด้วยเหตุนี้เองนะครับ จึงทำให้ผู้ชมรู้สึกเกลียดตัวละครไหนไม่ลงจริงๆครับ ประเด็นตกผลึกในวันนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญบางส่วนของภาพยนตร์นะครับ หากใครยังไม่ได้รับชมเนี่ยสามารถข้ามไปก่อนได้เลยครับ และประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง It Ends with Us ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ความหอมหวานของความรักอาจจะบดบังความจริงอันขมขื่นบางอย่างเอาไว้ ตัวหนังได้พาผู้ชมไปสำรวจวัฏจักรของความรุนแรงภายในความสัมพันธ์ครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบแบบรุ่นสู่รุ่น ตัวหนังเริ่มต้นด้วยการบอกกับผู้ชมครับว่าลิลลี่นั้นไม่สามารถพูดถึงข้อดีของพ่อตัวเองอย่างแอนดรูได้เลยครับ ก่อนที่ตัวหนังจะทำการเฉลยนะครับว่าแอนดรูนั้นเคยก่อความรุนแรงในครอบครัวต่อทั้งภรรยาอย่างเจนนี่ หรือกระทั่งการซ้อมแอตลาสคนรักของลิลลี่จนต้องบาดเจ็บปางตายครับ แม่ของลิลลี่จึงต้องใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวอย่างหวาดกลัว และก็ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องต่างๆในชีวิตเลยครับ ตอนที่อายุยังน้อยนะครับ ลิลลี่เนี่ยไม่สามารถเข้าใจแม่ของเธอ กับเหตุผลที่เลือกทนอยู่กับสามีจนถึงวาระสุดท้าย ทั้งที่เขาเนี่ยทำให้เธอต้องเจ็บปวดทั้งร่างกายและก็จิตใจครับ ขณะที่ตัวลิลลี่เองเนี่ยเชื่อมั่นอย่างแรงกล้านะครับว่า ความสุขนั้นเป็นเรื่องที่เรียบง่ายและก็ตรงไปตรงมาครับ หากอยู่ในจุดไหนที่ไม่มีความสุข เราก็เพียงแค่ก้าวเดินออกมาเท่านั้น แต่ชีวิตจริงเนี่ยมันซับซ้อนกว่าที่เห็นอยู่พอสมควรครับ เมื่อเริ่มโตขึ้น ลิลลี่ก็เลือกจะฝังกลบอดีตอันโหดร้าย และก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ของตัวเองครับ เธอเดินทางมายังเมืองบอสตันเพื่อตามล่าความฝันในการเปิดร้านดอกไม้ของตัวเอง ก่อนที่ลิลลี่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับไลน์ในเวลาต่อมาครับ แม้ว่าทุกอย่างจะเริ่มต้นอย่างหอมหวาน แต่โชคร้ายนะครับที่ลิลลี่เนี่ยก็ไม่อาจจะหนีจากวงจรความรุนแรงได้พ้นครับ เธอถูกสามีทำร้ายโดยทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ แม้ว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีเหตุผลรองรับ แต่มันไม่สามารถเปลี่ยนความผิดที่เกิดขึ้นให้กลายมาเป็นความถูกต้องได้ครับ หากเรามองย้อนกลับไปยังความคิดตั้งต้นของลิลลี่ เธอก็น่าจะพร้อมเดินออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ทันทีครับ แต่เมื่อสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย อารมณ์ของลิลลี่กลับเต็มไปด้วยความซับซ้อนครับ เพียงแค่คำขอโทษและก็การปลอบประโลมจากสามีเนี่ย มันก็มากเพียงพอให้เธอลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดพร้อมกับบอกตัวเองครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุในทันทีครับ ณ เวลานี้เนี่ยจึงบอกได้นะครับว่าลิลลี่ได้สวมภาพของแม่ตัวเองลงบนตัวอย่างแนบเนียนไร้รอยต่อ เนื่องจากความรักที่เธอมีต่อสามีนั้นทำให้เธอเลือกจะให้อภัยในความผิดของเขา มากกว่าที่จะเลือกความปลอดภัยในชีวิตของตัวเธอเองครับ ความซับซ้อนทางอารมณ์เนี่ยทำให้ลิลลี่เข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับว่าการก้าวเดินออกจากความสัมพันธ์อันเป็นพิษมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิดครับ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าในชีวิตของเราเนี่ยน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวที่คล้ายกันอยู่บ้างครับ ซึ่งความเห็นเบื้องต้นของเราเนี่ยมันก็คงจะคล้ายกับความคิดเบื้องต้นของลิลลี่ที่มีต่อแม่ของตัวเองครับ นั่นก็คือหากไม่สบายใจในความสัมพันธ์ทำไมถึงไม่เลือกจะเดินออกมา ดังนั้นการที่ตัวหนังเนี่ยเลือกจะเล่าเรื่องผ่านตัวละครสองรุ่น นอกจากจะเพื่อให้ลิลลี่เนี่ยได้พบเจอกับปัญหานี้ด้วยตัวเธอเองแล้ว มันยังเป็นการบอกกับผู้ชมไกลๆนะครับว่า เราไม่มีทางเข้าใจ หากเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นั้นจริงๆครับ หากเราตอบอย่างกำปั้นทุบดินที่สุดก็คือ ความรักของพวกเขานั้นยิ่งใหญ่กว่าความจริง จนทำให้พวกเขาเลือกจะมองข้ามความจริงอันโหดร้ายไป โดยที่ไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดปกติครับ โดยเฉพาะในกรณีของลิลลี่ ซึ่งจมอยู่กับความรุนแรงในครอบครัวตั้งแต่ยังเด็ก จนมันบั่นทอนความรักที่เธอมีต่อตนเองไปจนหมดสิ้น ลิลลี่นั้นโหยหาใครสักคนที่พร้อมจะรักและก็ทนุถนอมเธอ จนเมื่อเธอได้มันมาครอบครองแล้ว ความรักครั้งนี้จึงมีอิทธิพลกับชีวิตของเธอมากกว่าที่เธอคิด และก็ทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถเอาชนะความจริงที่เกิดขึ้นได้ครับ สุดท้ายนี้นะครับสิ่งที่ทำให้ลิลลี่หลุดพ้นออกจากบ่วงแห่งการคุกคามของสามี คือการยอมรับครับว่า ความรักนั้นไม่ใช่ความสุขเพียงหนึ่งเดียวของชีวิต และความสุขจากความสัมพันธ์นั้น มันอาจจะเป็นสิ่งที่วนกลับมาทำร้ายเธอได้เช่นกันครับ ดังนั้นการที่เธอเลือกจะยุติความสัมพันธ์กับสามี จึงไม่ต่างอะไรกับการทำลายความรักของตัวเอง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เธอใช้ยึดเหนี่ยวมาโดยตลอดครับ เราจึงกล่าวได้นะครับว่า อิสระทางความสัมพันธ์นั้นต้องอาศัยทั้งความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว และก็ต้องแลกมากับความเจ็บปวด จากการก้าวข้ามบาดแผลภายในใจของตัวเราเอง ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ